สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับ teacher น้อยนะคะ ในวิชา Home Economics นะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของหนูทำความสะอาดนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ นักเรียนมาดู ถ้าเราไม่ทำความสะอาดบ้าน จะส่งผลอย่างไร นักเรียนดูตามภาพนะคะ บ้านสภาพนะคะก็จะรกด้วยเศษอาหาร หรือวางของไม่เป็นระเบียบละเกะละกะทั้งฝุ่นนะคะ ถ้าสภาพบ้านนักเรียนเป็นแบบนี้ นักเรียนคิดว่าจะน่าอยู่ไหม น่านอน น่านั่งไหมคะ ดูแบบนี้ก็ไม่น่านอน ไม่น่านั่ง หรือบางครั้งอาจจะมีเพื่อนต่างวัย ต่างชนิดอย่างเช่นพวกหนูหรือแมลงสาบพวกนี้นะคะ อาจจะมาเยี่ยมเยียนในเวลากลางคืนนะคะ เพื่อที่จะมากินพวกเศษอาหารต่างๆนะคะ ที่อยู่เกลื่อนตามสภาพนะคะต่อมานะคะเราจะมาดูอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนนะคะ อันดับแรกเลยเราไม้กวาดหยากไย่นะคะ มีไว้ปัดฝุ่นหรือหยากไย่บนเพดานผนัง ต่อมาจะเป็นไม้ปัดฝุ่น หรือเรียกอีกอย่างก็คือไม้ขนไก่ เอาไว้ปัดฝุ่นเครื่องเรือนของตกแต่งนะคะ ต่อมาจะเป็นไม้กวาด ไม้กวาดก็คือกวาดฝุ่นบนพื้นแห้ง หรือเรียกอีกอย่างก็คือไม้กวาดดอกหญ้านั่นเองนะคะ แต่ปัจจุบันนี้มีการทำเลียนแบบนะคะ โดยใช้พลาสติกนะคะ เป็นแบบไม้กวาดนะคะ ต่อมาที่ตักผง ตักผงจากการกวาดนะคะ ก็คือเราเอาไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยกวาดฝุ่นกองกองไว้ แล้วก็เอาที่ตักผงเนี่ยนะคะ มาตักเอาแล้วก็เอาไปทิ้งอย่างนั้นนะคะ เครื่องดูดฝุ่นก็คือเอาไว้ดูดฝุ่นบนพื้นที่แห้งนะคะ ต่อมาผ้าดันฝุ่นและไม้ถู ก็คือเอาไว้ถูฝุ่นบนพื้นแห้งเรียบ เช่นพื้นไม้หรือพื้นกระเบื้อง ไม้ดันฝุ่นนะคะ ลักษณะการใช้แบบนี้จะเห็นได้ก็คือตามห้างสรรพสินค้าที่มีแม่บ้านนะคะ ประจำห้างเขาจะทำความสะอาดนะคะ ต่อมาจะเป็นถังน้ำ ถังน้ำก็คือใส่น้ำสำหรับถูพื้น และสุดท้ายเลย ผ้าถูพื้นและไม้ถู จะใช้ถูพื้นบนพื้นเรียบ เช่น พื้นกระเบื้อง หรือพื้นปูนซีเมนต์นั่นเองนะคะ เดี๋ยว teacher จะมีคลิปการทำความสะอาดบ้านให้นักเรียนดูนะคะ เด็กๆมาดูหลักการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเลย เราต้องเก็บของให้เข้าที่ สิ่งของอันไหนที่วางละเกะละกะเราต้องเก็บให้เข้าที่เข้าทางนะคะ เสร็จแล้ว ก็คือต่อมาเราก็เอาไม้กวาดหยักไย่นะคะทำความสะอาดบนพื้นเพดานนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา ไม้กวาดดอกหญ้ากวาด ฝุ่น ต่างๆนะคะ เมื่อเรากวาดฝุ่นเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำความสะอาดโดยการถูพื้น โดยถูจากข้างในออกมาด้านนอกก็คือถูถอยหลังมาเรื่อยๆ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาดูการแต่งกายสำหรับการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียน อันดับแรกเลยเราต้องมีผ้าคลุมผม เพื่อป้องกันฝุ่นหล่นใส่ศีรษะในเวลาที่เราทำความสะอาด พวกใช้ไม้กวาดหยักไย่กวาดพื้นเพดานที่สูงๆนะคะ ต่อมาผ้าปิดจมูก ก็คือป้องกันฝุ่นเข้าจมูก เวลานักเรียนกวาดพื้นเนี่ย ฝุ่นก็จะกระจายนะคะ เราใช้ผ้าปิดจมูกเนี่ย นะคะ ปิดจมูกเพื่อป้องกันฝุ่นนั่นเอง ต่อมาถุงมือ ถุงมือก็คือ ป้องกันการระคายเคืองจากฝุ่นขยะและน้ำยาถูพื้น ในกรณีที่คนแพ้ฝุ่นและแพ้สารเคมีป้องกันได้นะคะ และสุดท้ายเลยก็คือป้องกันผ้ากันเปื้อนนะคะ ผ้ากันเปื้อนก็คือป้องกันคราบสกปรก ในการทำความสะอาดที่เรากำลังทำความสะอาดเนี่ยเพื่อป้องกันเปื้อนเสื้อผ้าตัวเอง นั่นเองนะคะ Teacher ขอจบ การคลิปนี้ไว้เท่านี้นะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆในคลิปหน้า บ๊ายบาย